สวัสดีครับข่าวลึกปมลับกลับมาพบกับคุณผู้ชมวันนี้เรามาพูดถึงความเคลื่อนไหวม็อบไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในนามของการชุมนุมที่ชื่อคาร์ปาร์คที่นำโดยนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อแกนนำนปช.และนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดซึ่งจบไปแล้วเมื่อเย็นวันอาทิตย์ที่15สิงหาคม ธงการนำในการชุมนุมครั้งนี้เน้นเนื้อมีประเด็นเดียวคือไล่พลเอกประยุทธ์ลงจากอำนาจและการเปลี่ยนผ่านที่จะตามมาจะต้องอยู่บนหลักการของประชาธิปไตยบนความชอบธรรมตามรัฐธรรมนูญคือไม่เอาช่องทางไม่ปกติใดๆซึ่งเท่ากับว่าบอกนัยยะชัดๆว่าต่อต้านการปฏิวัติรัฐประหารไปในตัวการชุมนุมคาร์ปาร์คในเที่ยวแรกเสร็จและจบไปตามกำหนดเวลาและกำหนดการทุกอย่างสร้างภาพให้เห็นว่าไปดีมาดีแต่ควันหลงของม็อบยังมีอยู่ในตอนค่ำจากการที่กลุ่มม็อบทะลุฟ้ายังไปปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จุดเดิมที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงแต่งานนี้แกนนำคาร์ปาร์คออกตัวไว้แล้วจึงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแถมนายณัฐวุฒิยังไปขอร้องม็อบทะลุฟ้ากลับบ้านหรือไม่ให้ใช้ความรุนแรงกับตำรวจแม้นคำขอร้องของอดีตเลขาธิการกลุ่มนปช.นายณัฐวุฒิคนสั่งเสื้อแดงลุยแหลกที่ราชประสงค์เมื่อปี 2553 ไม่เป็นผลแต่ณัฐวุฒิก็ได้ภาพกลับไปอย่างคุ้มค่าเลยทีเดียวการนัดชุมนุมครั้งต่อไปจากกลุ่มนายณัฐวุฒิยังไม่มีการแจ้งข่าวออกมาว่าจะกลับมาอีกเมื่อไหร่แต่คงไม่ช้านี้คาปาครั้งต่อไปต้องมาแน่ๆเพราะถือว่าต้องตีเหล็กยามร้อนเนื่องจากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ในขณะนี้กำลังจมดิ่งไปทุกนาทีและประชาชนก็ได้รับความเดือดร้อนจากการแก้ไขปัญหาการระบาดโรคไวรัสโควิดกันไปทุกวงการจึงมีความไม่พอใจอยู่เป็นอย่างมากจึงเป็นจังหวะเวลาและโอกาสที่ดีที่สุดที่จะไล่พลเอกประยุทธ์ในช่วงนี้การกลับมาลงถนนของเต้นณัฐวุฒิในครั้งนี้มีความพร้อมในหลายด้านที่สำคัญคือกองหนุนที่ให้ราคาและวางน้ำหนักกับเขาไว้อย่างเต็มที่เต้นณัฐวุฒิเปรียบไปแล้วก็เหมือนรถยนต์ชั้นดีที่เจ้าของเลือกมาส่งออกศึกในครั้งนี้โดยเติมน้ำมันเชื้อเพลิงมาให้อย่างเต็มถังด้วยปฏิเสธไม่ได้ว่าการเคลื่อนไหวไล่พลเอกประยุทธ์ของกลุ่มนายณัฐวุฒิเป็นคุณต่อพรรคเพื่อไทยและทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่เคลื่อนไหวผ่านขับเฮาส์ในนามโทนี่วูดซัมอยู่ตลอดและเคยพูดถึงการจัดการคาร์ม็อบว่าเข้าท่าดีด้วยซึ่งใครๆก็เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างเต้นณัฐวุฒินั้นถือว่าแนบชิดทักษิณและบ้านชินวัตรมานานต่างจากตู่จตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.
ที่ความสัมพันธ์กับทักษิณนั้นขาดสะบั้นไปแล้วแต่เป็นที่น่าสังเกตว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีใครออกตัวมาหนุนการจัดคาร์ม็อบหรือคาร์ปาร์คอย่างออกหน้าออกตาหรือมีสสพรรคเพื่อไทยมาร่วมม็อบอย่างโจ่งแจ้งเพราะต่างเกรงว่าพรรคเพื่อไทยจะโดนหางเลขไปด้วยจากประสบการณ์ถูกยุบพรรคมาแล้ว2 ครั้งทำให้พรรคเพื่อไทยระวังในการเข้าร่วมม็อบทุกย่างก้าวเนื่องจากมีข้อกฎหมายที่มีไว้ลงดาบพรรคการเมืองที่มีความเคลื่อนไหวทางการเมืองในเรื่องนี้คือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองปีพ.ศ. 2560 มาตรา 45 ที่บัญญัติไว้ว่าห้ามมิให้พรรคการเมืองหรือผู้ดำรงตำแหน่งในพรรคการเมืองกระทำการหรือส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ใดกระทำการอันเป็นการก่อกวนหรือคุกคามความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนหรือทำการอันเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติของประเทศและกฎหมายนี้ได้ระบุโทษว่าหากการกระทำมีหลักฐานอันเชื่อได้ว่าฝ่าฝืนมาตรา 45 แล้วนั้นคณะกรรมการเลือกตั้งหรือกกต.จะยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งยุบพรรคการเมืองตามมาตรา 92 ต่อไปสำหรับกรณีเช่นนี้หากย้อนไปในอดีตพรรคประชาธิปัตย์ในการเข้าร่วมชุมนุมกับกปปส.ก็เกรงข้อกฎหมายยุบพรรคเช่นกันจึงทำให้สุเทพเทือกสุบรรณนำสสและแกนนำพรรคปชป.หลายคนลาออกจากสสและสมาชิกพรรคปชป.เพื่อนำม็อบเพื่อไม่ให้ขัดกับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองปีพ.ศ. 2550 ที่บัญญัติไว้ในมาตรา 66 อย่างไรก็ตามในเรื่องเดียวกันสำหรับการชุมนุมของม็อบ3นิ้วในส่วนที่ไม่ใช่คาร์ม็อบและคาร์ปาร์ค ไม่มีการนำของบุคคลทางการเมืองอย่างชัดเจนก็จริงแต่ก็เห็นได้ว่ามีแนวทางการต่อสู้ซึ่งเป็นทางเดียวกับพรรคก้าวไกลหรืออดีตพรรคอนาคตใหม่โดยเฉพาะข้อเรียกร้องการปฏิรูปสถาบันรวมทั้งการออกตัวปกป้องการชุมนุมจากซีกฝั่งของพรรคก้าวไกลที่มีความชัดเจนซึ่งจุดนี้เป็นอีกจุดเสี่ยงหนึ่งของพรรคก้าวไกลจะขัดพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา 45 หรือไม่ จึงจะเห็นว่าการชุมนุมคาร์ปาร์คมีแค่อดีตสสเสื้อแดงมาร่วมนำคาร์ม็อบด้วยเท่านั้นซึ่งไม่มีผลทางกฎหมายกับพรรคเพื่อไทยแต่อย่างใดเช่นนายวรชัยเหมะแกนนำนปช.และอดีตสสจังหวัดสมุทรปราการพรรคเพื่อไทยหรือนายสุรเชษฐ์ชัยโกศลอดีตสสจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพรรคพลังประชาชนแกนนำนปช.ที่ออกมาร่วมนำม็อบที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาดังนั้นการออกมาของเต้นณัฐวุฒิถือว่าเป็นการปลุกพลังการชุมนุมในการดึงคนเสื้อแดงให้ออกมาร่วมต่อสู้อีกครั้งส่วนทักษิณและเพื่อไทยคิดอ่านวางแผนและเป็นกองหนุนอยู่เบื้องหลัง อีกทั้งสถานการณ์ต่อไปนี้น่าจับตาอย่างยิ่งว่าผู้ชุมนุมกลุ่มคาร์ปาร์คที่มีการเชื่อมโยงในทางลับกับกลุ่มคนรุ่นใหม่ในนามกลุ่มต่างๆที่มีธงเรียกร้องที่ไกลกว่าคนเสื้อแดงจะประสานกันได้ลงตัวอย่างเปิดเผยกันอย่างไร ข่าวลึกปมลับจะกลับมาพบผู้ชมอีกครั้งทางช่อง News1 วันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ